เช้ามินน้อยค่ะ
เมื่อตอนนี้ พี่หยอง พี่หยองไป
อืม
ไป ไปเขย่า
พี่บอยทำไมไม่มัดขึ้นหมดให้มันหมดนะผมอะ
มันขึ้นไม่หมดนะสว่าง
<laughs>
ผมมันไม่เท่ากัน
บอก
มันเกิดไม่พร้อมกันมันจะมีลูกผมไงแม่
อืมกินเลยลูก มีลูกผมอีกต่างหาก
ใช่
แม่ดูอิ่มแล้ว
โอ้ยกินอีก
ดูอิ่มแล้วเดี๋ยวก็โตแล้วเอ๊ะ
ยัง กินอีก กินเยอะๆนะพี่พลอยยังไม่อิ่มเลย
ให้
กินแข่งพี่พลอยน่ะ
กินให้พร้อมพี่พลอยกินให้เยอะกินเยอะกินพี่พลอย
ก็โรงเรียนพี่พาไปแล้ว
ไม่ใช่
แล้วสาว
ปีหน้านู่นพี่พลอยจะได้ขึ้นแบบนั้นน่ะ
เออเออเงินเต่างอย
โรงเรียนเต่างอยเหรอ
รถตาเก่ง
ฮะ
รถตาเก่ง
ตาเก่งเหรอ มีคุณครูไหม
ไม่มีค่ะ
มีคุณครู
เป็นรถรับส่ง
ไม่ต้องส่งมาไม่มีเห
เป็นรถโดยสาร
รถโดยสาร
รอ ต้องหาร
รถโดยสาร
อ่ะกินเยอะๆลูก จะได้โตไวๆอ้วนเหมือนพี่พลอยง่ายกิน กินข้าวแล้วก็กินนม เพราะว่าหนูกินนมก่อนไงเมื่อเช้าเนี่ย มันต้องกินข้าวก่อนแล้วก็กินนม กินนมอะไรนะ จะได้อ้วนๆ
กินโรงเรียน
<laughs> โอ้โหนะทุกคน อ่านมซื้อมาไม่กินนะ อยากกินนมโรงเรียน จะได้อ้วนเหมือนพี่พลอย โตเหมือนพี่พลอย
ใส่คิดว่าหนูกินนมโรงเรียนแล้วหนูโต
อืม เอาพุง <laughs> พุงปัง
ดีนะ
เอาลง เอาลง เฮ้ย อืม กินเลยค่ะ กินเยอะๆค่ะ
แล้วเปล่าแล้วนะ
เออ พอแล้ว ไม่ต้องเปิดแล้วพุงอ่ะ ต้องเปิดแล้ว
ฮะ รถสีเหลือง
<laughs>
ฮะ
รถสีเหลือง
ฮะ อะไรนะ
เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวเขาเห็น
ไม่ได้
เดี๋ยวมีคนเห็น กินเยอะๆ เอาเม็ดข้าวนะคะ เยอะๆด้วยลูก หรือจะกินปลาทูกับอาพลอยไหมน่ะ กินไหม ข้าวเหนียวกับปลาทูไหม มันมีกระดูกพนวาซาน
เปรี้ยวใครอ่ะ
มีก้างไม่ใช่กระดูก ถ้าหมูมันมีกระดูก
ไม่อิ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวก็โตละเว้
โอ้เด็กก็โตแล้ว
กินหนึ่งชิ้นแล้วนะข้าวหนึ่งเม็ดอะไรนะ
นี่แล้ว
มาหรือว่ากินไปเพื่อนมาสิ
อันเด็กก็ไม่อ้วนเดี๋ยวไม่อ้วนก็ไม่ได้มาแล้วน่ะ
ดูนะหนึ่งสอง
อืม ถ้ากินน้อยอ่ะ ตัวผอมนะแม่ก็บอกว่าเฮ้ยไปกกอกตัวผอมไม่ต้องไปเลย
เยอะกินได้แล้ว
อืม
อาหาร
ตัวอ้วนเนี่ย
ว้าว
แม่ก็จะให้มาบ่อยๆเลย
ถ้าตัวอ้วนนะก็จะให้มาบ่อยๆว่านั่นอยากอ้วนขึ้น
ใช่ อืม
แล้วเราโรงเรียนพี่วอยก็อ้วนขึ้นแล้ว
กินข้าวด้วย
<laughs> กินข้าวแล้วก็กินพี่พลอยกินทั้งข้าวกินทั้ง นมนะไม่ได้กินแค่นมมาลูก
แล้วพี่พลอยก็กินข้าวเยอะด้วย
อืม
แต่หนูแต่หนูก็โตแล้ว
โตอยู่แต่เราต้องกินข้าวนะลูก
ว้าว
โอ้อันนี้โตเหรอ อ๋อโตแล้วโตแล้วจริงด้วยเออโตแล้วจริงด้วยอ่ะกินเข้าไปอีกจะได้โตกว่านี้นี่เฮ้ย
จะได้อ้วน
จะได้อ้วนทีนี้โตแล้วให้อ้วนทีนี้เอ้ย
คำละคำละ
ไม่ต้องโชว์พุงแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาเห็น
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เห็น
โอ้ย เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นแล้วมันเปิดบ่อยอย่างพุงอ่ะ โอ้ยหนอ อืมกินเยอะๆค่ะจะได้อ้วนๆเอากินดีๆสิลูกมิ้นไม่ทำแบบนั้น
โอ้ย
จะกินหมดเลยเหรอ ตัวจะกินหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จากอะไรเหรอ
บุกบ้านพี่พันธุ์นะทุกคน ก็มาเล่นเด้งดึงนะแล้วก็ นี่มาเล่นตัวต่อของพี่พันธุ์ด้วย อืม
ป้าจริงๆเลย
อยากต่อรถไฟ
อยากต่อรถไฟอืมต่อให้ป้าดูหน่อยนะ อืมเดี๋ยวจะต่อให้ยีราฟดูอันนี้อะไรนะไม่รู้จัก ยีราฟว่ะ
<laughs>
อยากต่อรถไฟ
อยากต่อรถไฟ
อืม รถพัดมันหายหมดรถพัดอันนี้เหลือแต่จิ้งล้อ
อืมพี่พันธุ์ก็ยิ้มเธอได้มื้อนี้นะ
มันก็ยิ้มเห็นน้องก็หัวเราะ
เออ
ก็หัวเราะน้อง
น้องว่าพี่พันธุ์ยิ้มเลยแม่วันนี้
อืม
มาเมื่อนั้นเพิ่นเห็นนั้นเออเจ้าเจ้าไม่อยู่เด้เพิ่นร้องไห้เขาก็เลยบอกว่าอ่าพี่พันธุ์ร้องไห้อยากไปกับแม่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ก็มาเพิ่นบอก <laughs> โอ้พี่พันธุ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็มาว่าซั่น
ร้องไห้ อืม เหรอ เหรอโอ้บอกพี่พันธุ์ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ก็มา โอ้ย ทำไมพี่พันธุ์ไม่เล่นกับหนูบอก
<laughs>
โอ้ยต่อก็เป็น
ไปเล่นกับพี่หยองพี่หยองก็ไปโรงเรียน
ว่า
ใครก็ไปโรงเรียนอืม หนูปิดเทอมอยู่คนเดียว
ว่าป้าขึ้นไปดูของเล่นเผื่อมันมี ในลูกขึ้นไปดู
<laughs> อะละแค่นั้นก็มันเล่นอืม
บอก ที่ข้านเก็บเนาะ
แมน
อืม
แค่นั้นก็เล่นแล้วแล้วมันก็เดี๋ยวก็ไปเล่นเด้งดึง
เดี๋ยวก็ขึ้นไปกระโดด
เมื่อยแล้วก็ ชวนกลับเมื่อวานนี้ก็
บอกว่า เบะขึ้นมากระโดดกับหนูหน่อย
เออ
<laughs> ป้าหนูนี่ไอ้ไปกระโดดเป็นเพื่อนโอ้ยไปยังไงกระโดดหนูก็กระโดดคนเดียว
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
วันอาทิตย์มันเหงื่อแตกมาเล่นเด้งดึงบ่เล่นอะไรสไลเดอร์บ่เล่นอะไร
เออ เออ
เหงื่อแต้มไปหมดเลย ต่อเลย ดีอากาศมันดีบ้านเรา
อืมมื้อนี้นะพอดี
เนาะ
อากาศเย็นไม่ร้อนแล้วก็ฝนไม่ตก
ใช่
แต่เมื่อวานนี้วิ่งสี่คูณร้อยก็ไม่ทัน ตอนเช้าอ่ะ
อ๋อไปกรีดยางใช่ไหม
ใช่กรีดเสร็จเท่าไหร่ตีสี่กว่าฟ้าแลบแวบแวบแวบก็เลยหยุด
อืม
แต่ทีนี้หกโมงเช้าเอาเลย
จ้า
อืม
หรือว่าวันนี้จะมีฝนอยู่นะดูแล้ว
เหรอ ว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายแล้วเนาะเพราะว่าช่วงเช้าผ่านไปแล้ว
นั่นแหละ ช่วงบ่าย อืม นี่คืออะไรเนอกมีต่อนี่
คอนโดหรืออะไรลูกนั่นน่ะ ฮะโอ้สูงจังเลย
สูงจังเลยคืออะไรหนิ เป็นนะต่อก็
อืม หนูจะต่ออะไรต่อบ้านหนูจะต่อรถอืม
รถอันใหญ่
ฮะ
รถอันใหญ่
ทำไม
คอนโดมินล้มแล้
อืมสร้างไม่อยู่
ว โอ้ไม่มีแรงเลย อ้าว ทำใหม่เลย
พี่พลอยก็ไปโรงเรียน
ใช่ ใครก็ไปโรงเรียน
ฮะคิดถึงไหมอ้าวอย่าไปเบิ่งเอาเลย ป้าไทยบ้านอะไรคิดถึงไหม แล้วคิดถึงใครพี่พี่ตุ๊กกี้คิดถึงไหมคะ อ้าวแล้วพี่ตุ๊กกี้จะให้กินขนมเมื่อไหร่ไม่คิดถึงแล้ววันนี้พี่ตุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวพี่ตุ๊กกี้จะมารับไปด้วยไหม ไม่ไปได้ไหม แล้วจะไปไหนล่ะ ฮะ
ไปมาสวรรค์
ฮะ
มาสวรรค์
มาสวรรค์
เมืองสวรรค์ที่ไหน
เมืองสวรรค์ที่ไหน
ฮะ
ตรงไหนคือเมืองสวรรค์
โรบินสัน
โอ้โรบินสันโอ
อื้
นั่นแหละพี่ตุ๊กกี้จะมารับไปไหม
ม
ไม่ไปแล้วจะไปกับใครคะ
จะไปกับเอ๊ะ
จะไปกับเบ๊
จะไปโรบินสันกับเอ๊ะ
โอ้ให้ป้าปานให้ป้าปานไปด้วยนะ โอเคเออ
โรบินสันมีเด้งดึงด้วย
มีเรื่องดึงด้วย
อืม มีอะไรบ้างโรบินสันนะลูก
สไลเดอร์
สไลเดอร์
อืม แล้วอะไรอีก ของเล่นน่ะ ที่หนูไปเล่นน่ะ โอเค
สนามเด็กเล่นด้วย
สนามเด็กเล่นด้วย
เล่นด้วย